โรงเรียนบ้านสวนในตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากตัวเมือง และด้วยงบประมาณที่จำกัดโรงเรียนจึงขาดแคลนทรัพยากรในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะหลังคากันร้อนสำหรับพื้นที่ทำกิจกรรมของเด็กๆ
เพื่อช่วยปรับปรุงอาคารเรียนให้ดีขึ้นและเพิ่มพื้นที่ใช้สอยทางบริษัท ดีพี โปรดักส์ 2555 จำกัดได้ให้การสนับสนุนหลังคา APVC BESSER พร้อมอุปกรณ์ติดตั้ง ด้วยคุณสมบัติเด่นของหลังคา APVC BESSER ที่ผลิตจากพลาสติก PVC ขั้นสูงไม่มีส่วนผสมของโลหะจึงไม่เป็นสนิม 100%และทนต่อสภาพอากาศร้อนทำให้ใต้หลังคาเย็นกว่าหลังคาโลหะ 6-8 องศารวมถึงลดเสียงรบกวนจากฝนตกทำให้เด็กไม่เสียสมาธิการเรียนในวันที่ฝนตกหนัก
และนี่เป็นครั้งที่สองที่เราได้มีโอกาสสนับสนุนโรงเรียนบ้านสวนใน เพราะเราเชื่อว่าการศึกษาที่ดีต้องเริ่มจากสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ขอขอบคุณที่ให้โอกาสหลังคา APVC BESSER มีส่วนร่วมในการสร้างสังคมที่ดีขึ้นผ่านการศึกษา